เมื่อเพื่อนสายเทนัดเจอกันทั้งทีศึกนี้ใครจะเฮหรือใครจะร้องโฮ ระหว่างเก่งหนุ่มโปรแกรมเมอร์สมองไวคำนวณทุกอย่างได้หมดเรื่องเส้นทางไม่พลาดแน่นอน แพรรี่แม่ค้าออนไลน์สุดสวยต้นทุนดีมีรถขับไปไหนได้ไวดั่งใจนึกหรือจะเป็นเพื่อนจอยสาวออฟฟิศรักการเดินเป็นชีวิตจิตใจอ้าวเดินไปแล้ว มาดูกันว่าเมื่อแต่ละคนอยู่คนละทิศคนละทางแต่ต้องนัดเจอกันที่ปลายทางสวนจตุจักรงานนี้ใครจะเร็วกว่าใคร เริ่มต้นเก่งยังไม่ไปไหนขอคำนวณเส้นทางก่อน ในขณะที่จอยเดิน เดิน เอาแล้วก็เดิน ส่วนแพรรี่ยังนั่งสวยในรถเพิ่งแต่งหน้าเสร็จค่ะ มาที่เก่งเลือกใช้รถโดยสารประจำทาง เอาแต่เปลี่ยนใจซะงั้น ส่วนจอยก็เปลี่ยนจากเดินมาปั่นซะแล้ว แพรรี่เหมือนจะเร็วแต่รถดันติด ต้องหาทางแก้เกมแล้วงานนี้ แหมหาทางออกได้แล้วยิ้มหวานเลยนะ เก่งยังคงหาการเดินทางแบบอื่นครับโอ้ไม่รู้คำนวณมายังไงครับเนี่ย มาที่จอยเปลี่ยนมาใช้ตัวช่วยพาจักรยานคู่ใจขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มันได้สวยๆ ก่อนจะส่ง message บัฟเพื่อนไปหนึ่งทีจ้า แพรรี่ก็เปลี่ยนมาเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สบายใจแบบสุดๆ เก่งเองไม่น้อยหน้ามาเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เช่นกัน แหมมีแอบขิงเพื่อนเล็กน้อย มาถึงสถานีปลายทางจอยถึงก่อนเพื่อนเลยครับ แต่ดันขึ้นผิดฝั่งโถโถโถ มาแล้วครับเก่งถึงสถานีปลายทางพอดีพร้อมกับแพรรี่ โอ้โหขับเคี่ยวกันน่าดูเลยครับโค้งสุดท้าย เอาเก่งเรางานเข้าแล้วครับ โอ้โหไม่แน่ใจว่าลืมรายงานคนที่บ้านหรือเปล่ามากับเพื่อนเนี่ย และในที่สุดศึกครั้งนี้ก็จบลงอย่างสวยงาม ที่ทำให้เพื่อนรักที่อยู่คนละฟากฝั่งเมือง เชื่อมต่อกันได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว เพราะเราพร้อมเชื่อมต่อคุณทุกการเดินทาง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย